วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูหนึ่ง หนึ่งฤดีคุ้มด้วงค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมีสูตรการหาง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณความยาวฐาน คูณความสูงค่ะ โดยถ้าเราจะจำสั้นๆง่ายๆนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณฐานคูณสูงค่ะ ในการหาพื้นที่จะต้องใส่หน่วยด้วยนะคะ โดยหน่วยของพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางค่ะ เด็กๆต้องจำด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้เซนติเมตรมา หน่วยก็จะเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าโจทย์ให้เมตรมา หน่วยก็จะเป็นตารางเมตรค่ะ แต่ถ้าโจทย์ให้นิ้วมา หน่วยก็จะเป็นตารางนิ้วค่ะ ถ้าโจทย์ให้หน่วยมาเป็นกิโลเมตร หน่วยก็จะเป็นตารางกิโลเมตรค่ะ และถ้าให้เป็นหน่วยมา หน่วยของพื้นที่ก็จะเป็นตารางหน่วยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนสูตรก่อนนะคะ สูตรการหาพื้นที่นะคะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เท่ากับเศษ1/2คูณความยาวฐานคูณความสูงนะคะ พท.ตัวนี้นะคะ พท.ตัวนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่าพื้นที่นะคะ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แทนคำว่าสามเหลี่ยมนะคะ ทอฐานก็ความยาวฐานนะคะ สอเสือก็คือความสูงนะคะ เขียนย่อๆนะคะ จะได้จำได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ เศษ1/2คูณ ฐานของข้อนี้ก็คือ6เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูงก็คือ3เซนติเมตรค่ะ เด็กๆช่วยดูหน่อยค่ะ มีตัวไหนตัดกันได้บ้างคะ ที่ตัดกันได้ก็คือ2กับ6ค่ะ 2 1เป็น2นะคะ 2 3เป็น6ค่ะ ก็เหลือ3คูณอยู่กับ3นะคะ3คูณ3ได้9ค่ะ อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ ข้อนี้ เพราะเขาให้เป็นเซนติเมตรมานะคะ หน่วยก็เลยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ กับ 9 ตาราง เซนติเมตร ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อถัดไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม FBL ค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนสูตรก่อนนะคะ สูตรว่าไงเอ่ย พื้นที่สามเหลี่ยม FBL เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูง เศษ1ส่วน2คูณ ฐานของข้อนี้คือ 13 เมตร ความสูงก็คือ 8 เมตร มีตัวไหนตัดกันได้บ้างคะ 2 กับ 8 ใช่ไหมคะ 2 1 2 2 4 เป็น 8เดี๋ยวเรามาหา ก็เหลือ 13 คูณกับ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาเนาะ 13 คูณ 4 4 คูณ 3 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 4 คูณ 1 เป็น 4 บวก 1 เป็น 5 ค่ะ แปลว่าข้อนี้คำตอบคือ 52 อย่าลืมใส่หน่วยนะคะเด็กๆ ข้อนี้เป็นเมตร เพราะฉะนั้นหน่วยก็คือตารางเมตรค่ะ 52 ตารางเมตร ตารางเมตร ค่ะ สำหรับตัวอย่างก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม 2 นะคะ หน้า 34 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย